การจะรู้ว่าตั๊กแตนมันสุกไม่สุก ต้องดูที่ด่างมันยืดนะฮะกับตั๊กแตน กระทะผีสิง ทอดให้ดากมันยืด ตั๊กแตนจากอุบลเลยพี่น้องเนี่ย ทอดใส่น้ำมันซื่อๆแล้วจังมาปรุงทั้งนอกพี่น้อง การจะรู้ว่าตั๊กแตนมันสุกไม่สุก ต้องดูที่ด่างมันยืดนะฮะกับตั๊กแตน กระทะผีสิง ทอดไป เดี๋ยวด่างมันก็ยืด กับตั๊กแตนกระทะผีสิงนี่แหละพี่น้องนั่นแหละ ทอดไป นั่นแหละ แต่ที่จริงเนี่ยลงทีละ 4-5 ตัวก็ได้ ดากมันถึงจะยืดง่าย ตั๊กแตนสดๆเลยเด้อพี่น้องเนี่ย ปาทังก้า ทอดกรอบ
มันหลายโพดบ่
บ่พอดีแล้ว ปล่อยมันไว้เลย มันสด เลยสุกยาก จักนาทีหนึ่ง ครับพลิกด้าน นั่นเห็นบ่นะมันเริ่มแดงแล้วพี่น้องจากตัวเขียวๆมันก็จะเริ่มแดง ตัวก้นมันจะยืดออกมานะฮะ ปรุงใส่แต่อ่านซอส กับรสดีสุดยอดแล้วใส่เกลือโรยยังน้อย ปาทังก้าทอดโดยเชฟตุ่นนะ น้ำเต้าจะชิมนะฮะ โอ้ หอมเลยพี่น้องหอมเข้ากล้องเลยนะฮะ มาแล้วโอ้โห
มันหน่อย
พอดีแล้วล่ะ ปาทังก้าทอดกรอบ อาหารชั้นสูงเลยพี่น้องนี่ <laughs> บินอยู่ทั้งฟ้าพุ่น ยังไดพี่น้องยังไดหอมบ่ ปาทังก้าทอดกรอบข่อยนะฮะ อาหารจานบินอาหารชั้นสูงเนี่ยนี่ นะฮะอันนี้มาจากอุบลนะฮะถามน้องเขาที่มาขายนะฮะไม่ได้ไปจับเองหรอกครับพี่น้อง แดงเจืองคืงนะฮะตัวจากตัวเขียวๆมันจะเป็นสีแดงมันจะเริ่มกรอบแล้วนะฮะ โดนน้ำมันนะฮะน้ำมันพืชเราเนี่ยแหละ เห็นไหมครับพี่น้องครับมันจะแดงๆเนี่ยมันเริ่มสุกแล้ว ปาทังก้าทอดกรอบกับกระทะจานบินผีสิง <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับ จวดจัดฟาดบึ้มเสียบคือเก่านะฮะ กับแก้มสั่นดีได้พี่น้อง เอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสุกแล้วเราก็จะไปโรยเครื่องปรุงนะฮะ